ครับวันนี้อยู่กับ Fortuner นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะงานเปลี่ยนโช้คนะฮะวันนี้ นี่เป็นโช้คใหม่นะฮะไม่มีร่องแล้วนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอดูโช้คเก่าหน่อยฮะ โช้คเก่านี้เป็นโฉมแรกนะครับ นี่ฮะ จะมีร่องแบบนี้นะเป็นโฉมแรกเลยนะครับถ้าตัวใหม่จะไม่มีร่องแล้วเรียบร้อยนะฮะแบบนี้เดี๋ยวทดสอบการปิดเปิดฮะ ฝาท้ายปิด smooth แบบนี้เลยนะครับไม่มีอาการเสียงดังแล้วนะครับ ตัวนี้มีประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าโอเคดูดนะครับเป็นล็อกสองโอเคครับ เดี๋ยวทดสอบการหนีบให้ด้วยฮะ อ่าทดสอบเปิดฮะ เดี๋ยวใช้ทางทดสอบการหนีบฮะ โอเคนะฮะ อ่าการหนีบใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยฮะ ก็สำหรับใครมีปัญหาเรื่องโช้คนะฮะตัว Fortuner สองพันสิบห้า ขึ้นมานะครับมีอาการเสียงดังก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับหรือไม่ก็มาเปลี่ยนเลยนะฮะคันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเนื่องจากว่ามีอาการเสียงดังแล้วไม่ลงแล้วนะครับ กดไม่ลงแล้วนะฮะมาเปลี่ยนได้เลยนะฮะรับประกันหนึ่งปี inbox สอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ